สวัสดีครับผม ช่วงเย็นๆ ครับ 5 โมงกว่าครับผม แดดอ่อนๆ ครับ ตอนนี้เฮาอยู่ที่รังสิต ตลาดกินซ่ารังสิต ปทุมธานีครับ เป็นบรรยากาศหน้างานครับผม ยามแลงๆ สวรรค์เอนเตอร์เทนเมนต์ พาพี่น้องย่างเลาะชมบริเวณภายในงานครับ เจ้าหน้าที่หลายคักพี่น้องมื้อนี้ มีแต่ผู้หล่อๆ มีแต่หุ่นสมาร์ทๆ ครับผม นี่ก็เป็นฮ้านมิกซ์เสียงเฮาครับ บรรยากาศเกือบสดหน้าเวทีตอนนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ เชิญชวนพี่น้องมาชมคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดีครับ
กินข้าวไป
ยังเลยครับ สวัสดีครับ ความคืบหน้าครับผม 5 โมงครึ่งโดยประมาณ ความพร้อมทางด้านเวทีแสงสีเสียงครับ กำลังสิติดตั้งไฟนะครับพี่น้อง ด้านรถลำโพงนะครับ กางออกเรียบร้อยแล้วครับ พี่ๆ เพิ่นกำลังเร่งงานครับตอนนี้ มาเด้อพี่น้อง มื้อแลงมากันหลายๆ ครับผม มาให้กำลังใจทีมงานครับ ให้กำลังใจลูกหลานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้ทำการแสดงอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิต ปทุมธานี บรรยากาศด้านหลังเวทีตอนนี้ การแสดงน่าจะเริ่มประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ มื้อแลงนี้อีกจักหน่อยครับผม ทุ่มหนึ่งอีกบ่โดนครับ 1 ทุ่มโดยประมาณครับ การแสดงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะเริ่มขึ้น เพิ่งไปอาบน้ำมาครับผม อาบน้ำมาแล้วก็ต้องรีบกินข้าว แต่งหน้า เตรียมตัวก่อนทำการแสดงครับ
เหลือแต่ไซส์ S อย่างเดียว
ยิ้มอีหยัง
เป็นจั่งใดไปออกกำลังกายมา อาบน้ำแล้วสบายโตบ่
ไปซื้อน้ำกินมากินข้าวได้ลูกสั้น
แม่หิวข้าวบ่คะ
มีแฮงอยู่แต่ว่าบ่เซาเมื่อย
แต่มันเวียนกูเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวตะไคร้พุ่น
กินถ้วยเดียวนึงเนาะ บ่ได้กินสามถ้วยคือผู้ลางคน ผู้ลางคนเขากินสามถ้วยพุ้นเด้ แล้วก็จ่มว่าอิ่มคักบัดนี้
เออ อิ่มแฮงบ่
เขาว่ามื้อแลงสิบ่กินข้าวดอก อิ่มแฮงว่าซั่น
ว่าแม่ไปซื้อข้าวมาให้แม่
เออ แม่บอกเก็บซื้ออยู่นี่
ป้าพี่ไปซื้อข้าว
โอเค โอเค
สัญญาปีนี้
โอ้ เวลาเบิด เบิดเวลาแล้วครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ อันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของมื้อนี้ก็ได้ เพราะว่า <laughs> บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว
มันมีหยังกินเลย
คลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ